ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้บาร์บี้ก็จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิป เอ่อ Random Reading นะคะ หัวข้อคือหัวข้อที่ว่า เขาคิดถึงเราไหมตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะตั้งคลิปหัวข้อตรงๆไปเลยนะคะ ตรงตามคลิปเลยจะไม่แบบว่าเบนเบนนะคะ เหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะ จะจะตั้งว่าเขาคิดถึงไหมจบนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องเราสอบกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแลบแล้วหนึ่ง <laughs> และใครที่อยากปรึกษานะคะ เข้าไปดูรีวิวได้ที่ชุมชนรีวิวแน่นมากนะคะ รีวิวจริงไม่จกตา อันนี้แบบกล้าแบบพูดด้วยสัจจะของตัวเองเลยนะคะ ถึงรีวิวจะดูเวอร์นะคะ แต่มันคือเรื่องจริงเนาะ และใครอยากเรียนคลาสนะคะ ตอนนี้กำลังสอนคลาสยาเสน่ห์นะคะ ทำยังไงให้คนรัก ทำยังไงให้แฟนเก่ากลับมา ทำยังไงให้ รู้สึกมีเสน่ห์ ปิดการขายได้ด้วยเนี่ย เสน่ห์มันต้องใช้นะทุกคน เพราะว่าคือเอาจริงถ้าใคร ถ้าใครมีเสน่ห์ได้อะคุณจะรู้ว่าทุกอย่างมันง่ายจริงๆนะ เออ เหมือนที่ เวลาที่พี่ทำงานอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้อยู่แล้ว เพราะว่าคนจะเราจะดึงดูดคนที่ชอบเรานะคะ จริง เอาจริงๆนะ ความสามารถก็ใช่ด้วย แต่ว่าบางครั้งอะ มันต้องมีเทคนิคนะคะ อันนี้ไม่พูดจริงๆนะ หรือว่าถ้าคนที่ยังรักกับแฟนอยู่อย่างเงี้ย คือไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า เออ เราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เจาะลึกเรื่องนี้ได้ ส่วน ยี่สิบเอ็ด วันลืมแฟนเก่ากับไพ่ยิปซีนะคะ จะเป็นอีกราคาหนึ่งก็ เข้าไปสอบถามได้ ส่วนคลาสต่อไปนะคะ บี้ บี้ว่ามันต้องเลื่อนไปเดือนพฤษภาก็คือล้างแค้นแฟนเก่านะคะ เอ่อ หลายคนเข้าใจผิดว่าล้างแค้นแฟนเก่ามันคือแบบไปอาฆาตแค้นเขาหรือเปล่า จริงๆบี้ไม่เคย สอนให้ใครอาฆาตแค้นนะ แต่ว่าล้างแค้นแฟนเก่านะที่นี้มัน มันเป็นสำหรับคนที่นักเรียน request มาเนาะ สำหรับคนที่สามจุดประสงค์อย่างที่บี้บอกเลยนะคะ หนึ่งคือทำให้แฟนเก่ารู้สึกเสียดายเราแบบ เสียดายเราเสียใจเราเสียใจที่ไม่เลือกเราอะไรเงี้ยรู้สึกผิดอะไรเงี้ยอ่ะอันเนี้ยได้นะคะสองคือเขาอาจจะเอาเราไปเปรียบเทียบกับมือที่สามแล้วรู้สึกว่าเออแบบ ไม่น่าเลยอะไรเงี้ยควรจะเลือกเราดีกว่าเราคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วนะคะ ส่วนสามคือเขาอาจจะกลับมาง้อกลับมาทักเราหรือว่ากลับมาขอคืนดีเรานะคะ คุณจะได้สามอย่างนี้ซึ่งบี้ได้มาทั้งหมดสามอย่างนี้แล้วนะคะ อันนี้คือจุดประสงค์นะมันไม่ใช่การที่แบบโหไปทำให้เขาเสียใจแบบจะตายแล้วก็แบบว่าอาฆาตแค้นอะไรเงี้ย คือบี้ไม่เคยสอนแบบนั้นนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันด้วยเนาะ แล้วก็ไพ่ Romantic Angel กับไพ่พระพิฆเนศนะคะ น่าจะต้องเลื่อนไปเป็นพฤษภาแล้วแหละ อันนี้ อันนี้เม เอ๊ะ ไม่ใช่สิ นั่นแหละต้องเลื่อนไปเรื่อยๆ อันนี้เมษานะคะ อันนี้มีนาเมษานะคะ อันนี้น่าจะพฤษภาแล้วแหละนะคะ ประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เขาคิดถึงเราไหม เอาจริงๆ เอาแบบชัดเจนเลยนะ คลิปนี้ ตอนนี้นะคะ เอาตอนนี้ด้วย อัปเดตเลย อัปเดตเขาคิดถึงเราไหมตอนนี้ โอ้ โอ้ คือตอนนี้พี่กำลังแบบว่ารู้สึกแบบ เครียดมากตรงที่เพนดูลัม หมดเกลี้ยงนะคะ มา เขาคิดถึงเราไหม โอเค อันนี้พูดตรงๆนะ เขาบิซี่มากเลยชีวิตของเขาตอนเนี้ย เขาหมกมุ่นหรือว่ากำลังขอกินน้ำไปด้วยนะคะ เอาจริงๆเป้าหมายของเขาคือการโฟกัสตัวเองแล้วก็การ success นะคะ การประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเอง คือเป้าหมายของตัวเองเลยนะ อืม ประมาณนี้ เขาโฟกัสที่ตัวเขาเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เขาจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเนาะ ถามว่าเขาคิดถึงมันเราไหมเออเขาไม่ได้แบบมาส่องเราเลยนะ แล้วเขาก็ไม่ได้แบบเหมือน เข้ามาเช็คว่า เอ้ย เรา เราเป็นยังไงบ้าง เราทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เขา เขาค่อนข้างยุ่งนะ ยุ่งไปกับวันวันหนึ่งคือแทบจะไม่ค่อยมีเวลาแบบพักผ่อนเราด้วยซ้ำนะคะ ในการที่จะแบบ manage เวลาที่แบบของตัวเองอะค่ะ กินข้าว อาบน้ำ นอน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ แต่ทีเนี้ย เอาจริงๆ ถ้าพูดตรงนะ เอาตรงนะ เขาไม่ได้คิดถึงคุณเลย แต่ มัน มันไม่ใช่ไม่นึกถึงนะ มันเป็นจิตใต้สำนึก คือเขาไม่ได้จงใจที่แบบ เฮ้ย ฉันคิดถึงเธอนะ อย่างเงี้ย ไม่ แต่จิตใต้สำนึกของเขาอะ มันแบบ โดยเฉพาะช่วงเวลาตอนกลางคืนอะ มันเหมือนมันแวบอะ บี้ว่าทุกคนต้องเคยเป็นอารมณ์แบบ ก็ไม่ได้นึกถึงแบบ คือไม่ได้คิดถึงว่าเราจะไปคิดถึงเขา คือคนเราถ้าคิดถึงอะ มันจะเป็นฟีลแบบ อุ๊ย ทำอะไรก็คิดถึงแบบคลั่งรักแบบเพ้อแบบว่า เหมือนแบบ คิดถึงไปตลอดเลยไม่ว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือคิดถึงเนาะ แต่อันเนี้ยมันเป็นอารมณ์แบบ โดยเฉพาะตอนกลางคืนอยู่คนเดียวมันเหมือนแบบ มันแวบเข้ามาในหัว คือเหมือนแบบ ไม่ได้ตั้งใจจะนึกถึง แต่แบบอยู่ดีๆสมองอ่ะ มัน มันนึกถึงอ่ะ เออ มันนึกถึงคุณขึ้นมา แล้วเขาก็แบบไม่เข้าใจว่า ถ้าเอ้า ทำไม ทำไมถึงต้องนึกถึงล่ะ เพราะว่า บี้ว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่หนึ่งคือยุ่งกับชีวิตมากนะคะ แบบ ปั่นป่วนแบบชีวิตวุ่นวายอะนะคะ แล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะมาก กิจกรรม activity แล้วก็มีคนเข้าหาเยอะมาก แล้วก็ปกติแล้วอะเวลาเขาเทใครหรือว่าเวลาที่เขาแบบตัดใครออกจากชีวิตอะเขาเขาจะก็จะเป็นคนแบบเนี้ย แบบว่าสันโดษเงียบๆ ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยไปส่องอะไรเงี้ย แต่คือกับตัวคุณอะ มันเหมือนแบบอยู่ดีๆ มันก็เข้ามาในหัวของเขาโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจ คือมันไม่ใช่ความตั้งใจของเขานะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้นะ Justice ความถูกต้อง เขารู้สึกลำบากใจมากเลย บี้ว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไอ้ที่ผ่านมาที่ที่คุณกับเขาเลิกกันนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นว่าเป็นรักสามเศร้าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเขาทำถูกแล้วนะ คือเขาตัดสินใจ ไอ้ตอนที่เขาตัดสินใจอะเขาใช้สมองในการตัดสินใจว่า เหมือนใช้หลักเหตุผลนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาเลิกกับคุณโดยการที่แบบเราสองคนอะมันเข้ากันไม่ได้ เขาก็รู้สึกว่าเขาทำถูกแล้ว ก็คือเขาไม่อยากให้คุณเสียเวลา ตัวเขาเองก็ไม่ต้องเสียเวลาด้วย หรือเขาตัดสินใจที่จะเลิกกับคุณ เพราะเขามีคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ว่าเขาจะไปมีคนอื่นหรือเขามีคนอื่นอยู่แล้ว ก็คือการที่แบบมันก็ถูกต้องแล้ว คือเขาเขาคิดว่าการที่เราสองคนอะห่างกันมา มันมันก็ถูกแล้วนะ แต่ว่าถามว่าความรู้สึกลึกๆเขาเป็นยังไงเขาหนักใจมากในการที่ทำทำทำร้ายคุณหรือว่าในการที่เขาตัดสินใจอะค่ะ ตอนนี้เหมือนเขาแบบกำลังแบกรับความรู้สึกนี้อยู่อะค่ะ อาจจะเป็นเพราะบางคนอาจจะไปต่างจังหวัดเพื่อไปเรียนต่อไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องเลือกอนาคตตัวเองแล้วเขาหรือคุณต้องเลือกอนาคตของคุณ คือมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่เลือกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ย มาบี้มองว่ามันเหมือนกับว่า อืมอาจจะไปเลือกโอกาสเลือกอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ แล้วก็ เออบี้รู้สึกว่าเขาพยายามเหมือนแบบสะกดจิตตัวเองว่าเออเนี่ยเราเราทำถูกแล้วนะ แต่ภายใต้ความความเด็ดขาดของเขาอะมันมีความลังเลอยู่ข้างใน คือแต่เขาไม่แสดงออกออกมาว่า เขาลังเล เขาตัดสินใจว่าโชะฉันไม่คือไม่ ยอมหักไม่ยอมงอ แต่ถามว่าในใจลึกๆอะมันรู้สึกเหมือนแบบมีคำถามให้กับตัวเราเองเนาะ ช่วงยิ่งคุณห่างกันเข้าไปใหญ่อะห่างกันไกลเนี้ย มันก็ยิ่งทำให้ตัวเขาอะ บี้รู้สึกว่าเขาอาจจะไปเลือกในเรื่องของโอกาสใหม่อะค่ะ ก็คืออาจจะมีคนใหม่เข้ามา หรืออาจจะมีความมั่นคงเข้ามา ที่มันมันเป็นอะไรที่มันเหมือนแบบ โอกาสใหม่ๆในชีวิตของเขานะคะ เหมือนแบบความมั่งคั่งหรือไปเลือกอะไรที่มันไม่ใช่คุณน่ะ แต่ถามว่าแบบความรู้สึกลึกๆอะคือเขายิ่งเวลาผ่านไปบี้ว่าเขายิ่งรู้สึกเหมือนแบบ เอ้ย กูเลือกถูกปะวะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบมีคำถามในใจขึ้นมาว่า ว่าสิ่งเนี้ยมันคือความสุขของฉันเองจริงๆหรือเปล่า ในสิ่งที่ฉันเลือก ในสิ่งที่ฉันไอเนี่ย แต่ถามว่าเขาจะ take action ไหม คือเขาจะนิ่งนะคะ ไม่ได้แสดงออก ไม่ได้มากดไลค์มาส่องหรือมาแบบ มาทักมาคุยอะไรเงี้ยคือไม่นะคะก็คือเขาจะอยู่ในพื้นที่ของเขาเพื่อทบทวนในสิ่งที่เขาตัดสินใจไปอะไรประมาณเนี้ยยิ่งเวลาผ่านไปเขายิ่ง เหมือนแบบได้เรียนรู้นะคะว่า หัวใจของเขาอ่ะมันรู้สึกยังไงกันแน่อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวดูว่าเขาคิดถึงไหม ตอนเนี้ย เก้าถ้วยเอาจริงๆว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ เหมือนแบบพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะเหมือนแบบ เขาไม่ได้ขาดอะไรอะในใน vibration ของเขาคือเขาเขามีเสน่ห์เนาะเขามีคนเข้าหาเยอะ ใครแค่กระดิกนิ้วก็คือมีคนเข้าหาแล้วคือไม่จำเป็นจะต้องแบบ ขนขวายแล้วก็แบบคุณไม่ได้ช้อยเดียวในชีวิตของเขาคือต่อให้ไม่มีคุณอะ เขาก็ไม่ได้แบบ ชีวิตแบบแรงแค้นแบบว่าเหงา สุดๆอะไรแบบนี้ไม่นะคะ แล้วก็คุณกับเขาก็ห่างไกลกันแล้วเนอะอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วด้วยอะ แต่ทีเนี้ยพี่อยากจะบอกอย่างหนึ่งคือ เขารู้สึกแบบ เขารู้สึกเหมือนแบบ เก้าถ้วยอะค่ะเหมือนแบบชีวิตเขาก็มีความสุขอยู่แล้วแต่ว่ามันขาดไปถ้วยหนึ่งไง คือเก้าถ้วยมันยังไม่สิบใช่ไหมสิบก็คือความสุขที่สุดแล้วความเป็นครอบครัวเหมือนชีวิตเขาเหมือนแบบ เหมือนเปลือกอะพี่รู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นอาจจะเป็นคนที่วัตถุนิยมนะหรือว่าแคร์สังคมภายนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยชีวิตของเขามันยังมีความแบบเสพติด เสพติดความสุขของตัวเองอะแบบว่า เออเป็นคนที่แคร์แต่ความสุขของตัวเองชอบให้คนอื่นอะมาอ้อมล้อมเยอะๆอะแบบว่าอาจจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์แบบชอบความมั่งคั่งชอบแบบ เอ่อไม่ได้ชอบมีคนเดียวก็คือชอบให้คนแบบคนนั้นคนนี้ชอบยังยังแบบมีคนนั้นคนนี้อ้อมล้อมอยู่ในชีวิตคือยังไม่ได้พร้อมที่จะ stable หรือว่าผูกมัดกับใครหรือว่าหยุดที่ใครอะไรเงี้ยแล้วเขาตัวเขาเองก็ค่อนข้างมั่นหน้ามั่นโหนกกระปกแมวด้วยนะว่าแบบเออเนี่ยเขาก็รวยเขาก็หล่อเขาก็กลัวยาวเขาก็รู้สึกแบบ เหมือนจะสวยก็แล้วแต่นะอาจจะเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขามั่นหน้ามั่นโหนกมากว่าว่าแบบต่อให้ไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้อะไรของเขาเนาะแต่ว่าทีเนี้ยเหมือนแบบ บาร์บี้รู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของจิตใต้สำนึกมากกว่านะไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรให้กับเขาแต่ว่า เขายังมี passion กับคุณอยู่เลยอะแบบ มันเป็นในเรื่องของ มันเป็นในเรื่องของจิตใต้สำนึกอะบี้จะบอกยังไงดีอะถ้าคนที่เข้าใจจิตวิทยาจะเข้าใจว่ามันเหมือนแบบ เหมือนคุณคุณทำให้เขาติดหนี้ทางจิตใต้สำนึกอะ <laughs> เหมือนเขาเหมือนคุณน่าจะเคยทำอะไรให้เขาดีๆดีๆอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเขายังคง มันเป็นอารมณ์อาการของคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้อะอาการที่แบบว่าเราไม่ได้อยากนึกถึงแล้วเหมือน move on ได้แล้วแต่มันยังมันยังมีความ แวบแวบไปหาอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบนั้น มันยังมีอาการนั้นอยู่อะค่ะแต่ว่าเออ เดี๋ยวดูซิคุณไปทำอะไรให้เขาทำไมเขาถึงยัง เอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย The Emperor คุณเป็นคนที่ เอ่อ แฟนเก่าเหรอ คิดถึงแฟนเก่า คุณเป็นคนที่มั่นคง อบอุ่น ให้กับเขานะคะ เดี๋ยวดูซิว่ามีคนมีมีครอบครัวหรือมีแฟนเก่าหรืออะไรไหม อืมบาร์บี้รู้สึก มันรักไม่ได้เหรอ คุณมีความอบอุ่นให้เขา คุณมี เอ๊ะ หรือเขาเป็นคนมีเจ้าของแล้วเนี่ยแหละค่ะ อืม เหมือนคุณเป็นโลกอีกใบหนึ่งให้กับเขา คุณมีความสดใสร่าเริง มีความอบอุ่น มีความหวังดี มีความเป็นห่วงใยให้กับเขา นะ แต่ว่าเดี๋ยวดูซิเขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่า หรือยังไง แต่เขาให้คุณได้แค่เพื่อน ใช่ มันจะกลายเป็นรักสามเศร้า คือเขาเขารู้แล้วว่า คุณและเขาจริงๆอ่ะ มัน มันมีความรักหรือมันมีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่มันต้องปฏิเสธออกอ่ะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นรักสามเศร้าอ่ะที่พี่เห็นนะ มันมีสองกรณีคือหนึ่ง เขามีคนของเขาอยู่แล้ว หรือคุณมีคนของคุณอยู่แล้ว สองคืออาจจะมีใครสักคนยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบ ไม่อยาก ไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์ คือเหมือนแบบเอาจริงๆป้าพี่รู้สึกว่าเขาปิดกั้นตัวเอง เหมือนเขาหลอกตัวเองเลยอะ เหมือนเขา เหมือนเขาไม่ไม่เปิดใจให้คุณเลยอะ อะไรประมาณเนี้ย คือไม่ได้แปลว่าคุณไม่ดีนะ แต่ว่าเขาไม่เปิดใจ และเขารู้ด้วยนะ บี้รู้สึกว่าเขารู้ด้วยนะว่าคุณดี แล้วเขารู้ด้วยนะว่าคุณมี potential ที่ ที่เป็นคนที่แบบรักใครรักจริง หรือว่ามี potential ที่มันจะเข้ากับเขาได้ แต่เหมือนเขาแบบปิดหูปิดตาไม่ไม่รับรู้ไม่ไม่สนใจว่าคุณจะเป็นยังไง เหมือนแบบ เหมือนอารมณ์แบบไม่ให้โอกาสคุณเลยอะที่ให้คุณพิสูจน์อะไรแบบประมาณนี้นะคะ ดูซิว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นของคุณไหมลอง ห้าถ้วย มันเป็นรักสามเศร้าอีกแล้ว นั่นแหละ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นรักสามเศร้าคือ คือไม่ใช่ไม่รัก แต่มันรักไม่ได้ ใช่ คือถ้าเขา ยังคุยต่อไปมันจะกลายเป็นรักสามเศร้าแล้วคืออึดอัดมาก ก็เลยแบบเออมันก็ต้องตัดอะสุดท้ายก็ต้องตัดคุณอะประมาณเนี้ยบี้รู้สึกนะ ไม่ได้ไม่อยากไม่ได้ไม่อยากไปต่อ แต่มันไปไม่ได้ ก็เลยแบบ เลือกที่จะจบ ความสัมพันธ์กับคุณ แล้วว่าบี้รู้สึกมันมีความรู้สึกผิดตรงนั้นอะนะคะ ผิดตรงนั้นคือคุณก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยอะแล้วแบบเหมือนแบบอาจจะอยู่ดีๆก็บอกเลิก อยู่ดีๆก็ ปฏิเสธหรือว่าผิดตั้งแต่แบบไม่ให้โอกาสคุณพิสูจน์ตัวอะไรเลยคือเหมือนแบบหักดิบไปเลยว่าแบบเฮ้ยเธอเราเราไม่สนใจเธอนะจบบายแต่คือคนเราอะที่มันทำแบบนั้นอะอาจจะเป็นด้วยใช้เหตุผลในการตัดสินใจเนาะถ้าสมมุติว่าเขามีใครอยู่ในใจหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเขาอาจจะยังบางเคสคือยังไม่ลืมแฟนเก่ายังรู้สึกเหมือนแบบยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครและยังเหมือนใจมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะเหมือนเรายัง fulfill ตัวเองไม่ได้เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเอาใครเข้ามาทำร้ายจิตใจเขาอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ย มันก็ต้องมีความรู้สึกผิดอะอยู่ตรงนั้นอะคือเขายังรู้สึกผิดที่แบบเหมือนไม่ได้อธิบายให้คุณเข้าใจว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ เขาไม่เปิดโอกาสให้คุณคือเขาค่อนข้างปิดกั้นตัวคุณด้วยอะไรเงี้ย ตอนนั้นเขาคิดอยู่แล้วคิดมาดีแล้วว่าโอเคฉันทำถูกต้องตอนนั้นคือสบายใจเลยตอนเลิกกันแรกๆหรืออะไรก็ตามแต่เลิกคุยเลิกติดต่ออะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอเวลามันหายไปจริงๆอ่ะเขามานั่งคิดได้ว่าแบบเออแต่เราก็ใจร้ายเนาะอะไรเงี้ยแบบ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะยังไง ถ้าสมมติเขาเขาย้อนเวลากลับไปได้เขาเขาจะทำยังไงเหมือนเขารู้สึก เหมือนมันนึกถึงคุณแล้วมันเศร้าอ่ะ ให้แต่งงานเหรอ แต่งงานคืออะไรอ่ะเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือว่าเขาคิดถึงคุณในเรื่องแต่งงาน เขายังลืมแฟนเก่าไม่ได้แน่ๆเลยถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาจะไม่หนีปัญหาเนี่ยเขาหนีอ่ะตอนนี้คือเขาก็หนีด้วยนะพี่รู้สึกเหมือนแบบ มันต้องมีใครสักคนหนึ่งอ่ะอยู่ในมันต้องเป็นมากกว่าหนึ่งคนแน่ๆความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะเป็นแฟนเก่าที่อยู่ในใจ เหมือนบี้รู้สึกว่าเหมือนเขาพูดอะไรบางอย่างไม่หมด อาจจะบางเคสนะ เลิกกันเพราะว่าจับได้ว่ายังติดต่อกับแฟนเก่าหรืออาจจะเลิกกันเพราะว่ายัง ยังมีอะไรสักอย่างเหมือนไปรู้อะไรมาว่าโกหกปิดบังอะไรเงี้ยแล้วก็เลิกกันไปนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่รู้สึกว่าเหมือนแบบถ้าบางเคสที่เขาไม่ยอมเริ่มต้นกับคุณเหมือนปิดโอกาส เพราะว่ายังลืมแฟนเก่าไม่ได้คือเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาคงจะเลือกคนใหม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณแบบเลือกคุณดีกว่าที่จะไปจมปักกับแฟนเก่าแล้วมันไม่ได้อะไรสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเสียคุณไปแล้วก็ต้องมานั่งเสียใจทีหลังบอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณจนแบบ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้อันนี้คือแบบ มั่นใจเลยอะ นึกถึงเพลงไอเนี่ย ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ร้องไม่เป็นอะแต่มันชื่อเพลงว่าถ้า น่าจะเป็น Three Man Down ปะ กิจ Three Man Down คือ ถ้าเธอรักฉันจริง คนที่ที่มันร้องว่าคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้อย่างฉัน ไม่ควรได้รับความรักจากใคร ประมาณนี้อะ เหมือนเขาอยู่ในสถานะที่ไม่พร้อมแต่ แต่มาเจอคนที่ใช่เว้ยเข้าใจปะ แล้วคือเหมือนแบบเหมือนเขาไม่ได้เลือกคุณอะในตอนนั้นอะเขาตัดสินใจว่าแบบเออเขาไม่อยากเห็นแก่ตัวเขาเขาก็แบบเหมือนผลักคุณออกไปอะให้คุณ หายไปจากชีวิตเขาแล้วท้ายที่สุดเหมือนเขามาตระหนักได้ว่าแบบเออถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาจะเลือกคุณดีกว่าแบบดีกว่าแบบไปจมปักอะจมปักแล้วมันไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่คืออันเนี้ยเหมือนเพลงนั้นนะที่พี่บอกนะถ้าเธอรักฉันจริงเราไปฟังนะคะ search ใน YouTube ประมาณนี้ อ่ะดูซิว่าเขา take action อะไรไหม ขออภัยนะบี้ บี้โดนคุกคามอีกแล้ว จะถึงวันพระแล้วเหรอ เขาจะทำอะไรไหมคะ กับความสัมพันธ์นี้ เขาอยู่ในสถานะที่ทำอะไรไม่ได้ไง มี่รู้สึกว่าบางคนอาจจะยังมีพันธะกับแฟนเก่าอยู่น่ะ ก็เลยเหมือนแบบไม่อยากหลอกด้วยอ่ะ มันมีนะ นี่ก็เคยเป็น เอาจริงๆมันมีหลายคนด้วยที่ยังคงแบบเลิกแต่เลิกไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบก็ไม่อยากทำร้ายคนใหม่ด้วยอ่ะ เขาเลือกที่จะทำอะไรไม่รู้สึกเหมือนแบบเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ก็คือเหมือนแบบก็ต้องปล่อยคุณไปอ่ะ แต่คือแบบ บอกตรงๆนะว่าเหมือนเสียใจมาก คือเหมือนเขาก็คงต้องเสีย เขาคงได้รับบทเรียนอะเอาจริงนะ ในการที่แบบลังเลใจ เป็นคนที่โลเลใจ หรือว่าเป็นคนที่เหมือนแบบคนเก่าก็จะเอาคนใหม่ก็จะเอาอะไรแบบเนี้ย อืม ไอพี่รู้สึกว่าบทเรียนที่ผิดพลาดก็คือเขาได้เสียโอกาส เสียคุณไปอะจริงๆ แล้วก็ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันก็เลยทำให้จิตใต้สำนึกของเขาอะมัน มันรู้สึกผิดกับคุณอะ แต่แบบ อืม แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ไง เขาลืมคุณไม่ได้นะคะ และเขาก็เจ็บปวดในสิ่งที่เขาทำด้วย ที่เขา เหมือนปัดทิ้งโอกาสดีๆไปอะ เออ จริงๆ ตัวเขาเองแหละที่ที่เป็นคนที่ไม่พร้อมเอง แต่ว่าเขาเลือกความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ อืม แต่ถ้าในสิ่งในส่วนส่วนตรรกะเหตุผลนะ ถ้าเขาย้อนเวลากลับไป เขาก็คงคิดว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปเขาคงเลือกทำแบบนี้ ดีกว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาคงทำแบบนี้ แต่ถามว่า มานั่งคิดย้อนทีหลังอะรู้สึกเหมือนเลือกคนผิด รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเสียดายตลอดเลยอะเสียดายคุณมากๆ รู้ว่าคุณแบบดี รู้ว่าคุณเหมาะสมกับเขา รู้ว่า ถ้าเลือกคุณเขาคงไม่เสียใจ ถ้าเลือกคุณป่านนี้ชีวิตเขาคงจะมีความสุขหรือว่าเขาคงไม่มานั่งรู้สึกผิดอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูลัคนาราศีนะคะ ที่มีเกณฑ์ต่อชาวแรนดอมคลิปนี้ มีราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีมิถุน ราศีเมษนะคะ มีน มิถุน เมษ กรกฎ The Romance Angel นะคะ นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกกับความสัมพันธ์นี้ เธอเธอรักฉันจริง Free yourself separation ใช่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันแล้ว ห่างกันไป Attraction แต่มันยังมีความดึงดูดนะ Release your ex มีคนหนึ่งยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ This could be the one express your love บางคนแทบจะไม่เคยแสดงออกเลยว่ารักกันแค่ไหน แต่มันดึงดูดต่อกันมาก ไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณจงทำตัวแบบ เหมือนแบบว่าคุณไม่ต้องไปง้อ ถ้าคุณอยากได้เขากลับมา คุณไม่ต้องไปง้อ คุณไม่ต้องไปแบบคุกเข่าอ้อนวอนขอว่าเอ้ยเธอกลับมาเถอะนั่นนี่นู่น ขอให้คุณทำตัวให้พัฒนาตัวเองนะคะ ดูมีเสน่ห์ดูน่าดึงดูด แล้วเดี๋ยวเขาอาจจะหันมามองคุณนะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ คุณอยากจะบอกกับเขานะคะ คือมันเหมือนใช้คำพูดที่มันบอกว่าจังหวะชีวิตอะทุกคน คือเหมือนแบบ อย่างที่บอกว่าจังหวะชีวิตของของเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง เออ นะคะ เราอาจจะเจอคนที่ใช่ในเวลาที่มันไม่ถูกต้อง แบบยังไม่พร้อมมีความสัมพันธ์มันก็เป็นได้เหมือนกันเนาะ รู้ไว้เธอสำคัญที่สุดสำหรับ รู้ไว้เธอสำคัญสำหรับฉันนะคะ นี่คือสิ่งที่ ฉันทั้งรักทั้งเกลียดเธอ ไม่รู้ว่าคุณบอกหรือว่าเขาบอกเนาะ หลับตาคาใดก็เห็นแต่หน้าเธอ อันนี้น่าจะเป็นเขานะ รักไม่รักไม่รู้แต่รู้สึกดีอาจจะเป็นเขาด้วยนะคะ อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ให้เราได้รักกันนะคะ แล้วก็จิตใจของฉันต้องการสัมผัสอันอบอุ่นของเธอ จะให้ฉันทำยังไงฉันสับสนเหลือเกินนะคะ คนลังเลใจมันก็ได้รับผลตอบแทนแบบนี้แหละ ก็ต้องไม่เหลือใครสักคนนะคะ ง้อ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเอ่อเพนดูลัมนะคะ ตอนนี้เพนดูลัมนะคะที่มีอยู่ในมือบาร์บี้นะคะ คือหมดเกลี้ยง แล้วก็เหลือสีชมพูนะคะ เหลือสีชมพูอยู่ประมาณเหลืออยู่ ชิ้นหนึ่ง แต่ว่ามีมีจองไว้สองชิ้นนะคะ เป็นรุ่นอื่นนะ เข้ามาถามกันได้นะคะ เหลืออีกชิ้นเดียวนะคะ ที่ยังไม่ได้จอง แต่ที่จองแล้วเดี๋ยวดูว่าหลุดไหมนะคะ คือขายเกลี้ยง แล้วเดี๋ยวถ้าสีชมพูเข้าอีก บี้จะบอกนะ อันเนี้ยคือเห็นปะอันนี้คือน้องแองเจิลไงที่บี้แนะนำให้จำได้ปะเออเดี๋ยวบี้ก็กลับมาใช้น้องแองเจิลแล้ว เพราะว่าตอนเนี้ยหมดหมดมือบี้หมดแม็กมากนะคะ ตอนนี้สีที่ปล่อยได้จะมีสีสี Tiger Eye นะคะคุไว้คุ้มครอง ป้องกันภัยที่มันแบบอันตรายทูตผีปีศาจสิ่งที่ไม่ดีนะคะ คนที่เป็นหมอดูหรือคนที่ทำอะไรเงี้ยโดนของหรืออะไรเงี้ย อันนี้ต้องป้องกันไว้ก็ดีนะคะ อุบัติเหตุป้องกันภัยเนาะ เอ่อสีขาวยังเหลืออีกหนึ่งนะคะ เหลือหนึ่ง Tiger Eye น่าจะเหลือประมาณสองหรือสามเนี่ยนะคะ สีขาวจะเป็นการฝึกสมาธิลบพลังงานลบนะคะ เหมือน clean พลังงานตัวเองให้เป็นคนที่แน่วแน่มากขึ้น แล้วก็ มีพลังงานบวกกับตัวเองนะคะ ส่วนสี สีเขียวน่าจะเหลือประมาณสักสองนะคะ สีเขียวก็จะเป็น ในเรื่องของการประสบความสำเร็จโชคลาภนะคะเอ่อเรื่องการงานการเงินนะคะ แล้วก็ความ success ความคิดสร้างสรรค์ในการงานนะคะ สีชมพูน่าจะเหลือประมาณหนึ่งที่ยังไม่ได้ถูกจองนะคะ รีบๆทักมาได้ของมันต้องมีจริงๆทุกคน เดี๋ยวบี้จะหามาให้อีก เพราะว่ายังไง แต่บี้ไม่รับปากจริงๆอะแบบโดนเหมาเกลี้ยงนะคะ โดนเหมาเกลี้ยงเลย เพราะนอกจากว่าเราบูชาเขาใช่ไหม หินช่วย เราแล้วยังจะสามารถทำนายได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้รุ่นรุ่นแรกเนี่ยที่คนเอาไปเนี่ยเขาได้รับกันแล้ว แต่ตอนนี้ลูกศิษย์กำลังทำการ ทำยังไงก็ได้ให้น้องดิ่งนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้น้องดิ่งนะคะ เพราะว่ามันต้อง เพราะว่าเพนดูลัมเนี่ยใช้พลังงานตัวเองนะคะ ไม่ได้แบบจับฉลากอะไรอย่างนี้เนาะ เออ มันก็ต้องใช้ พลังงานที่เราต้องคุ้นเคยกับเขานะคะ แล้วเป็นเจ้าของเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอใช้สีชมพูดิ่งนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ชิ้นเดียวนะคะ ถ้าใครรีบมาก็รีบๆนะ ของมีจำกัดจริงๆ ไม่รู้จะเข้าอีกเมื่อไหร่นะคะ อ่ะ ถ้าใช่นะคะ ให้ขยับหน้าหลัง ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาค่ะ ถ้าใช่หน้าหลังนะคะ ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาค่ะ วันนี้พลังงานคือง่วงนอนเหรอ ทำไมมัน มันแบบน้อยจัง <laughs> ทำไมน้อยจัง วันนี้ วันนี้วิ่งง่วงนอนหรือยังไง โอเค ใช่นะคะ คือเอา เอาน้องอะไว้แบบสมมุติคนอยากจะตัดสินใจอะไรในชีวิตอะก็ให้เพนดูลัมช่วยได้นะคะ เขาก็จะช่วยในการตัดสินใจเนาะ สำหรับบี้เนี่ยก็ได้ผลมาเยอะมากเลยนะคะ แบบส่วนตัวบี้ก็ดูไพ่แบบ แบบบางครั้งแบบเข้าข้างตัวเองอะไรเงี้ย ก็ใช้เพนดูลัมนะคะ ในการช่วยการตัดสินใจได้เหมือนกันนะ บางคนแบบ โหแบบสมมติมารอ ดูดวงกับส่วนตัวกับบี้ แล้วก็มารอคิวบี้อย่างเงี้ย แล้วก็แบบอุ้ยรอไม่ไหวแล้ว ขอแบบขอใช้น้องเพนดูลัมก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย โอเค ใช่นะคะ คำตอบคือใช่นะคะ ไม่รู้คุณอธิษฐานว่าอะไร ใครที่อยากให้คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ ก็คืออย่างน้อยเนี่ยเขาก็รู้สึกเสียใจคุณเนาะ แล้วก็คิดถึงคุณนะคะ ถ้าใครอยากให้คลิปนี้เป็นของคุณก็อธิษฐานไว้ด้านล่างนะคะ ก็อย่างน้อยมันก็ดีนะ เออ ถ้าถ้าพลังงานมันตรงอะนะคะ อย่างน้อยก็ขอให้เขาคิดถึงเรานะคะ สามารถพิมพ์แบบนี้ได้ จะพลังงานจะได้จูนกัน กดแรงดึงดูดเนาะ มันจะได้จูนกันเนาะ แล้วก็อาจจะขอให้คลิปนี้เป็นของเราก็ได้ แล้วแต่เลยนะคะ ใครที่อยากปรึกษาอยาก เอ่อ เรียนคลาสไหนหรืออยากซื้อของนะคะ แอดไลน์มานะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย